เราต้องรู้ตัวเองว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ ตอนนี้เราประกอบอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้เราทำงานอะไรอยู่ไหวไหม ไหวไหม ชอบไหม มา รักไหม แน่ใจ โอเค เวลาลูกค้าหงุดหงิดใส่ทำไง เวลาเราหงุดหงิดเองทำไง ถ้าเราเป็นคนดีพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองพฤติกรรมมันก็จะดีตาม ผมสังเกตนะเวลาผมสร้างผู้นำแต่ละคนแต่ละคนผมก็จะดูแนวความคิดก่อนว่าผ่านไหมถ้าแนวความคิดผ่านนะพฤติกรรมเขาจะบ่งบอกถึงตัวของเขาเองว่าเขาทำได้ไหม นะครับเขาสามารถที่จะเป็นผู้นำได้ไหมนะครับความสามารถเนี่ยมันจะไปสะท้อนไปหมดแหละความสามารถว่าดีไหมขับรถดีไหมเนียบไหม ดูแลสินค้าดีไหมเนียบไหมให้บริการลูกค้าดีไหมเนียบไหมลูกค้ามีความรู้สึกประทับใจไหมเนี่ยมันจะสะท้อนไปหมดเลย เราเป็นคนยังไงครับ เอ่ยชื่อฉันนะ เป็นคนยังไงครับ โอ้โห แอร์ดังดัง รู้สึกยังไงกับตัวเอง <laughs> ไหวไหม โอเคถ้าไหวสู้ต่อนะครับ